เาช่นก็ะชายน้องป่าถาลุ่นกับทุ่เจ้าก่อนได้เั่นเดอ้ออยากลุ่นหรอบ่าน้องอยากลุ่นและคืออย่อ่นอออยากลุ่นนะนะพี่น้องเลยเปิดภาพขึ้นมาเนาะพี่น,อน้องเนาะเนาเป็นยังพบเจอกันคือเกา่าคือเดิมพี่น้องเลยอยู่ที่บ้านที่เรื่อนของน้องป่าเนาะพี่น,อน้องเนาะเนาจังใดก็ะกาบทักทายสบายดีกับพี่น้องเอฟซีเบิร์ตสู่ขู่สู่คนพี่น้องเลย พบเจอกันเนาะแต่ว่าหันหน้ามาทางนี้พี่พี่น้องเอ้ยกลุ่มหยางๆอยู่เป็นเท่ไหร่ใจสร้างอยู่้เอ้าสบายดีเด้อทางบ่สุขพี่น้องเด้อามือเดียวพี่น้องเ้เป็น้างแล้วบ่กําลังมันเป็นไอันน่ะมันบ่ออกเด้โอ้บ่ฮักบ่ลองเบิ่งทดสอบโอ้ยโอ้ยเียเียนตบเด้เบิ่งเจ้านี่เนาะเกาะบ่เกาะบ่มาับดูเจ้าก็ได้เนาะ ฮ่าทุกกใจ่ายเทสลาเอาเด้อ้บเอาโอ้ยโอ้ยลุ้งแล้วคันแชมปนี่ระบาดนี่ฮ่าทุกน่าโมขึ้นน้่าโมขึ้นลังอาซาแปลงให้เพื่อนฮ่าทุกโอ้ยแค่ไหนแต่มี้างเนาะโอ้โอ้บัดนี้ดันนะบัดนี้เนาะ <laughs> mình... Điều này. Điều này là cắt Ồ... nó thật lại men dẹp loại. Đây này, đây bạn này đây đây bạn đây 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 hết đây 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 เอาทอลงไม่ยากคุนๆแน่ๆนึงเนอะต้องโจกไปโดนๆแล้วมันผุดเด้มันหักสาบทอฝักป่านยังเรียบร้อยโอเคพี่น้องเรียบร้อยเออใจ่ขาจงข่าจ้างบรมีบ่บรมีโอ้วคอยระวังสิมาอ่าเย็นบรมีเฮ็ดให้พี่เลยโอ้ให้คนอื่นเย็นมีคาคายอยู่โอ้ยสบายดีเนะเดิมเดิมสบายดีเนาะ อสำเร็จเช็ดชิ้นไปภารกิจของเพื่อนอะตัวอย่างนีน้มันนี่รับเคลื่อนซีโร่บ่เอาสบายดีสบายดียดพี่น,นอ้องอยู่พี่น้องไดสไลม์มากนะสไลม์มากนะบม,นะ <c oughs> ม่ได้กล้าออกมากหุ่นทีไมไว้เทิงหุ่นนี่ไไนนสาวต้า,า,ตาเพื่อนโอ้ยเซียงอยู่ได้คิดว่าไปฮอดอย่างนีครับเคลื่อนซีโร่บ่สเรือสองล้อสองสองล้อกล้าเ่ยกล้าแล้วเนาะ มาถึงแล้วมาถึงเลยเนาะเอาๆเนาะตามสบายพี่น้องเอ้ยกันสิรอไปกว่านี้อเนาะงนก็ได้ลงมาตดนบ่เินเตแล้วเออวันนี้ได้ดหน้าซเพนนึงเออถ้าถ้างาน2บ่ได้จังได๋ถ้างาน2ว่าบ่เนาะกระบะงาน2 โอ้ยเพราะว่ามีกล่องปริศนาอยู่นึงเอาแล้วบาทนี่มาเดี๋มาน้องปลาเพื่อนนี่แม่น่าจะไพ่เพื่อนนี่อ้าวทุกเป็นเป็นตานี่บ่ใชเนาะถารุ่นนะเป็นยังไงล่ะถารุ่นน้องกันเอ้ยขอยห้หูได้ว่าเป็นยังโดยโดยโดยบ้าใดี๋ยวเนาะเข้าไปหาทั้งน้องปลาเพื่อนสักคนโดยโอ้าวทุกเป็นยังไงมีกล่องปริศนาอีกบาทนี่เนาะโอ้ยคักแล้วสันพี่น้องทั้งน้องปลาเราเนาะมีกล่องปริศนาว่าสัน อ่าทุกเนาะพี่น้องเนาะจังได๋เอพี่น้องปลาเพิ่นคือว่าอ่ายังสิมีกองพิจนาอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอาเฮาไปแต่อยากลูดเบิ่งนําแท้เนาะพี่น้องเนาะเอ้าจังได๋ก็ทาลุ้นเบิ่งนํากันพี่น้องเอ้ยเนาะกองินาเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางบ่าวเพิ่นนพี่น้องเนาะนํามาให้ทางน้องลูกปลาลูกครึ่งไทยลาวเาพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่ามาเบิ่งต้นม่วงแล้วนี่ก็ปาที่โทพี่น้องเอ้ยปลกยอดปลกใบเิแล้วเนาะพี่น้องเนาะตัวต้นมะขนุนนี่ อ่ายังอยู่บ่หรือว่าล่วงแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้าเดี๋ยวอ่าพาภัยพี่น้องเนาะเบิ่งของปลูกของพังอ่านําบ้านนําเฮือนน้องป่าเพิ่นก่อนว่ายังอีหยังแน่ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยาเป็นจังไดบัดทีนีเนาะเอิบโอ้ปงยอดได้พี่น้องปงยอดปงใบแล้วเนาะแต่ว่าต้นม่วงนี่อ่าทรงอยู่ทรงสิยังอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าน้องเราปุกหน้าบ้านหน้าเฮือนเนาะพี่น้องเนาะพอดีได้ห่มในเงาว่าซั่นซะเนาะพี่น้องบ่ได้มาหาแต่ดนล่ะแ่เด้ทางน้องปลาเพิ่นนี่เนาะอ่าคือมีแต่ขี้บ้ขี้ยังนีพี่น้องเอ้ยบ่ได้บอกให้น้องเราปัดเรากวดลงก่อนพี่น้องเนาะออะอยู่บ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าปัดลงนําแพี่น้องอ้ขี้เทื่อนึง2เทื่อก็ปัดลงคือวา่นํา อ้าวตุ๊กนักเหน็ดพี่น้องเลยอ้าพี่น้องเลยอ้าวก็ขี่เหลายน้องรถบ่ได้ขวดจุจวดบานนี่เนาะคืออยู่ดอกนั่นม่ได้ให้เบะขี่ใช่เพื่อนเจ้าของก็ได้เอ้าสบายดีน้องปลาสบายดีเปลี่ยนโฉมใหม่เนาะสาวพ้อนสองไอเตียงว่าลีบาทนี่ผู้ที่สามเด้าพี่ม่นไทยเนาะอ๋ออ่า วก้อนยังนแหลกนลักวั่ล่ะฮะเนหะเหือเบะเหื่อคุนเบะอยู่ก่อนเบะนอนก่อนคุอะไรพี่น้องเลยอบวมทับได้เนาะจะขวายักบวงเต็มวิบบเลยินข้าวเที่ยงแลพ่้องยย่ chắc mày thu chắc chẳng tố phía ai, nó. vậy bộ tỉnh bởi bộ <laughs> thủ vụ bộ chắc con là chung khuôn với nhau nha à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  ừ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  อตจริงไหมเมื่อกี้นี uh ่คือดินว่าน uh ีโบเหือนเด้ยี่มีแบบแผตุไม่อยู่โบยังยังไม่ได้ชุดตัวนีโบเอายังตัวใดเป็นน้องบวันี่ไหนใส่ดุกติงคักแล้วเสร็จเนาะเบ้จังบ่ขึ้นแน่แบบที่เห็นบ่ไหว้ได้แบบนี้เนาะเบ้หัวเทยู่ตลอดแล้วแบบนี้ครับพบเด้อทั้งนั้นเด้อ ควันนี่หนิได้ม <c oughs> <c oughs> ีแต่ซาใครมุกทั้งนั้นเลยใครมุกล้วนเด <c oughs> ี๋ยอวอไปใส่มักม่วงเจ้นน <c oughs> าเนี่น้องเข่าไทยได้หันเก็บกวาดทอดใส่นั่นทักอยู่ได้ใส่ม่วงใส่ต้นขนุนเจา้าหัน เมื่อนกเริ่มยักต้นถนนต้นนึงนะนกคือสินกเออนับทีแล้วแหละเนาะวกเป็นมันเลยอย่ามันดอกเนาะนี่มันก็ยังมีห้วมีอยู่เกือนเพิ่นก็มีแต่หอยแบนีมันบ่ไหวแบล่ะัเเติดเยสิคแน่น้องเอ้ยมันังสิมีบ่อนั่งนพ่อรถจักสินั่งช ปงกลนไปยันะติดช่วงเมื่อน้ำเนี่กระปานนัะฮ่าๆ่าซาใคกกรมุงติดกลนเดียวไอ้บ่ไหวแล้วนะพี่น้องเนาะเหลือมาแมบาทเนี่ยโอนน็อตกับโกเก็บไว้อีกบ่อถิ่มด้วยบ่อเหลือเฮือดเลยทีฮะไม่ยางไม่ยางบ่เออยางจนเหี้ยจนบดเลยนี่ดีเล้พี่น้อง คือสีใส่ลาวตัวนี้พี่น้องเวทประมาณจากงันได้เนาะพอตูวละลายเบิ่งอยู่บ่อเนาะเป็นลูกติ่งลูกแก้วตัวเหลื่อมบ่เรือตัวเป็นปองเป็นปองนะคือกันกับเพื่อนพอตูวบ่อ่าคือกันเลยหักแล้วฉันเนาะมันจังสีได้กันได้กันยังไงไปี่ดยอ๋ได้ได้พี่น้องเลยมาเบิ่งรถดมีแต่อ่มูลแบ่เนาะย้ายซะอยเจ้าของเพื่อนกะ หมอเต่ร์ดันะช่วงนี้ห้ทุดท่ายบ่เดินนี่ทุกท่ายตะก้าเออตะก้ายังยักตาตะก้า,ายังสี่ตาโอ้โบโดนดอกฉันอีกประมาณสองมื้อแล้วอยู่ดำหลายคนอยู่ได้เนาะน้องเตี้ยเนยน้องเลยหลายคนแต่เลี้ยงไอ้อยดอ chả chưa khét chưa này phản nát các bạn nhá chín khẩu bố xe bố lại à, chết khéo đi à, tốt, bắn, đồng, bắn đầy thì nó cứ là nó người bạn này các bạn nhá buồn buồn hết hết cái hết bắn đầy có bắt nhay chút chút hoàng huyên thì nó nhàng pháp là anh hình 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 hà khốn của bộ tam căn <laughs> แบบอะตัวนี้แบบบม่ได้ใช้ลูกติ่งลูกยังเลยนะตัวนี้ปล่อยโล่งเลยวไปบันเนาะทางทางบันไดนี่ใส่กันใส่กันบ่มันบ่ห้อมบ่แบบไใส่แบบใส่เงาเลยเงาลงกันอีกแล้วเออใส่ใส่เงาเลยตัวนี้ปล่อยโล่งเห็ดประตูน้อยเอาตัวนี้เนาะอ่าพอได้ขังได้ขังเงาเนะพังก่อนพวกคนไปใช้ลูกติ่งบันไดเนี่ยประตูเขาน้อยก็ทำโมว่าแล้วเนาะหักดีดอก บัดเขาใช้ลูกจีงมุ้ยเฮ้ผ้าอนี่เป็นไปได้เพราะฉัน้องเี่มาชมสิฮักลงให้กลัวอย่างแทะยันเคนต้องได้บุญในอย่างข้างงนี้ได้น้องเนียบ่บุญโบได้เด้นี่บ่อยู่รถแทะอ่าสีลงให้กลัวอย่างแล้ววงนี้นี่นี่ยเรียบเลยอ่าปัดขีดเอะ เออดินได้บัดน,นี้ยาหัวยาซื้อมาบ่มาเบิ่งหกกูุ่มเรียนพัว,วเจ้นา,เนเานี่ป่ะเ้ากันอยังดีเนาะคันว่าได้อันทิพย์ดานนี่คักแล้วเนาะน้องอปลาเนาะฮะ<อ>เห็นบอดแรกเหมืนบ่เนาะคุมทางนี้<อ>คแค่นี้คแค่นะี้เนาะยิกไปน้ำเลยหลวบๆต้ะเหมันหากลากเลยมีแต่บอลเดียวนะเพื่อนน้องปลาเพื่อนนี่ยากบาดสีใช้ลูกจริง Cắp tụi này lại, tụi này xay xay cho nó hóng nam không? Được. oh nam Ồ, bắt lúc kia ở đây, xuống này, đây Tiếp thang, thang hóng nam Tiếp thang hóng nam oh, Ồ, mình check, hay mình xác quan Rồi, xác, xác, đó Ồ, đứa chắc ăn này. Cậu Cậu ăn Có oh, thuốc say vớt này không? Mình. <laughs> mình chỉ muốn hóng <laughs> ว่าเป็นนี่หน,นิก็ยังยังได้หลายเด้นี่น้่นเนาะห้องห้องน้านี่ค ok, ok. ่าช่วงตัวน,นี้เมนบอกระงหนึ่งนะกั้นคริงหนึ่งถามเขาตรวนนเอาบอด้บอดี้ฮอดพี่บอเอาเย็นมาฮอดคาดนี่โมเมนต์ติเนาะบอดี้บอดีถึงใช่ป้ะเออลยโมฮอดบอดี้ถึงใช่ป้ะพี่จอดยอดเย็ด เอาสบายดีสาวแก้วเนาะฮ่าะดูยังไงมาจับบุญชิซื้อมาเบิ่งสาวพอนสองบ่ไอเตียงเนาะพราว่อยกันเนาะยันน่องเราจับผ้าดึกใส่หัวอยู่ีเนาะเอาหยุบผ้าเลยพ่าสาวพอโดนมาเนาะว่าเราหลายมาได้เลยน้องปลาคือเก่าหแล้วน้องปลาคนงามคนเซ็กซี่คือเก่าหมดแล้วโดยโดย เดี๋ยวเสียดไม่เอาไวดังไพ่บอปแบบนี่เลยเนาะห้องน้ำบ่อนี่ที่เนาะห้องน้ำบ่อนพื้นตั้งทั้งวมบ่อนขุดนี่ซึ่งนี่เน้องเนาะพื้นต้องตั้งแถวนี้แหละพี่น้องจะบอคอยอย่างนั้ต้องได้ซิวได้เจาะอีกนะใช่โอ้บ่อนเล็กก็ดอนบอโอ้ผมดูแล้วจงเล็กไว้อยู่เางเนาะ แต่ว่าตะกี้นีคิดว่าพอตู้และสิจงเป็นปองไว้เลยแต่ะบา,าทุบเอาะมันง่ายอยู่แต่ว่าแต่ละสูตรมันมันมัน,มนบ่อยากคือกันไอาฉันซะเนาะแต่ว่าพูดโอ้เร็วเร็วนี่เนาะทีนี่มีแต่ว่ามาต่อเลื่องพินใช่ตัวนี้บาน,นีเน,ะ <ไว S 1> นาะ <ไว S 1> ทั้งนงปลาแทบแทบสิบได้อยู่เพื่อนนะช่วงนี้มาไม่นั่นก็นเนี้ยไปอยู่ให้น้างูมุ้งเว้ยป๊บปป้าก่อนนี่วะบนตุกลิ้นเนาะวัยแล้ว แต่ว่าเพื่อนน้องคนนี้ยังมีต่อเติมอีกคือใส่ลูกติงแบบนี้เนาะลูกติงแล้วก็กับน้ำเมล็ดพื้นที่ยังแล้วพี่น้องเลยเพิ่มนะคือลูกติงเป็นพัดพรมพัดผ้านี่ยังยังยังอยู่เนาะน้องเนาะยังยังมีงบเลยเดี๋มีเขามาหรอโบเหลืองไฟผ่านค่ะเพื่อแล้วบ่อืมเดี๋ยวมีงบเขามาแบบว่ามี้ใดอยากสมทบเพิ่มโบยังโบประมาณนั้นนะ คือคือ,อยังเยอนะพี่น้องรอรอพังไปน้ากันว่าเป็นไ้าผ้าบ่อย,อยังบ่น,นี่น้องน้องเรานี่ชีได้มือใดแต่ว่ายัางโดนกับผู้และได้เอาค้นตีทุบไม้เนี่ทุบมันเฉาเกินแล้วเห็นได้มัน,นมีเนอบุญอ่าชุนเรามีไพ่สวรรคนได้ประตูเรามีอยู่บ่แนวเจาะนะบ่มีครับเออ nó về hết đấy sẽ nó mất cái gì đây sao ăn thì mượn ngay nó về từng đấy sẽ cứ đi nhìn phần vào mấy con pizza nôm pizza nám hãy cho lút bò mà này phần vào chiều khăn là bò Được. ở ngày gì bò nó nhóc một, một hiền vô à, thuốc nó ừ. còn mà chả thằng này này phần vào chiều bò bố hủ phần phần những cái trả lời và chân sao เนาะเนาะจึงได็กรุ Luckily, ่น euh รุ่นเบิ Hence, ้งกับน้องปลาเพื่อนพี่น้องไอ้รุ่นอ่ากองปิษนาเพราะฉันแช่หูตัวปินาแต่ว่าม่ใช่มีแย่งยังบ่ฮู้พี่น้องไงเปิดมามีแต่กระดาษหลยจ้ะแบบแรกเปิดมามีแต่กระดาษจิตเงียน้องเออคอยกวาดไปเอาไปลดเด้อเขาบางที่ห้องเงินอยู่ในเดิจ้ะอะไรหายไปแล้วก็เอาเออมาขึ้นดิใอ้ดอกฉันเนาะโอ้เงิน เดินสวนนะโอไปเนาะออกไปเนาะคนไรเนี้เราคนมีเนี่ยโกลมน้ำเนาะดึกมากผู้เดียวเพได้อะได้พี่ดอกเห็นเนาะอ่าเด่งกันน้ำหแล้วของนงป่าคนช่วงนี้ปิดใช้งานก่อนเข้าได้เนอะไห้เลยไหนไหนอะได้โอ้ยยังคาดำไม่ยู่โอ้เคง่ายแล้วบบดนี้เนาะ โอ้เต็กี่โดกลุ่มข้างหงายข้างหงายยาขัวแล้เหรอแม่นหมอน้องชมนี่เรียบร้อยมีเศษบดทุกอย่างนะยุดบดบาดนี้ใครเน่ใครเนี่เนาะเป็นปูนี่ใช่ตัวไหนเหรน้องนี่เทบ่เทแล้วก็เออสัพาเนาะโอตัวเขาบอกกันชุดนั่นโตนึงมีข้อกบูชาบัร้อยสิบโซ่ชาเสก นี่แลละเขาใจพี่ว่าโอ้ยตัวหนึ่งมีชิบโซสอบบ่หรือว่าเศร้านะเศร้าสอบนาะพี่น้องเนาะโอ้ยไปเอ่อพันามว่าตัวหนึ่งมิับอกมีิบสอบเอาว่าแล้วเนาะเวลเ็นในคนตัวหนึ่งชิบสอสอบนกับพ่อเลยพี่น้องเลยอ่าทกักเยอ่ักยอะเสระจน้อจจัดแล้วฉันพี่น้องเลยทำสี่นี่แหละหักปันยัง บุนี่อาจอาจจะพออยู่น้องๆเนาะพอบ่เจ้าว่าต้องต้องถามพ่อตู้แต่ว่าเต่านี่จังคือมาอยู่พี่เฮ็ดกินอยู่นี่บ่เออกินสิจุ่มล่ะสิจุ่มเอ่อสิจุมนจคก่อนเออาแต่ก่อนพุ่นเนาะว่าวาเบียดมาให้นะโอ้ยังเหิอยู่เนาะยังเหิอยู่ค่อยกโกอยู่อีด้เพิ่นต้มแล้วแล้วบ่ไก่น่ะกําลังุคนกําลังุคนอยู่ยังนานอนแท้ มันออกอาการเลยเนาะโอ้ยโอ้ยออกปากแล้ว mm ต้ม hmm. ต้มต้มเฮ้ยหัวเนอะต้มหม้อหันเห็นคนไล่อึดๆอยู่ไ uh ด้เออใช่กันก็พ <ok euh. ูดอยู่แต่ก้าวลุกคนโลดกลุกคนโลดอยู่หัวบอกไปเังไดแล้วบาบนี้อยู่อ้วนใช่อ้วนครัวอยู่นี่แล้วคอยกระได้ตุ๊ดตุ๊ดอย่างเดียว ตูดไปตูดมาแต่ว่าบัดเพิ่นคาดหน้าก็พากพากันปุ๊บได้แหละิ่งไว้ลุ่มเวลากันเนี้ยได้พี่น้องไงเอ้ยโอ้ทุกในชำร้านหนึ่งค่ะแด้พี่น้องเไงเรเช่นท้ายกอาบชิดมไปน้ำบัตรยังบัี้เห็นม่นเนาะวัดออกเล้อบุตรแต่ผู้นี่เด้อบัี้เนาะตอนแรกรถจักรจีบป้าค้นไว้วนไร ว่าใช่หรือไม่เดี๋ยวชาใครมุกติดก้นเมื่อน้ำกบไว้กันแล้วเาบมักชาใครมุกเนาะน้องปลากอดพกเสาแม่นเสาพ่อกดพกเฝ้าจิกดิบานเลยแต่ว่าชุมเจ้ายังเห็นนะตอนที่เราเห็นผมชุ่มซีอีซือแล้วเห็นตอนเท็่ผมยองกับน้องเล่ตาแห้งยับร้อยรอดอันนี้ตัดผมใหม่บ้านน้องเออเบืองคือฉุนเพียงเหรอ อันยังเนาะเกี้ยงแล้วบาทในพวกนนโหลดคือลืดคีลีดเยอะอันยังเอาจึงได้คุณเจ้าเตรียมอ่รุ่นกล้องปิศนาบ่คือผ้ากันห่างไล่อยู่เชียกันเชียวเออรอรุ่นกล้องปิศนาเขาฉันก็ใช่น้องป่าถ้ารุ่นกับคุณเจ้าก่อนได้ฉันเด้ออยากรุ่นแห้อปอน้องเอออยากรุ่นนะเอ้าเอาโอเคฉันน้องสบายดีสบายดีฉันเนาะโดยโดยสบายดีเนาะ ใช่เพิ่นรุ่นกองก้อนเพ่อนพี่น้องเอ้ยสิท่าจวดน้ำลังดอกขนมีขนมก็ได้ <c oughs> <c oughs> พี่น้องเอ้ยอ๋อไอ้น้องเราลุ่นกองน้ำอ่เอื้อยเขาให้เพิ่นสะก้อนพี่น้องเอ้ยจังไงยังว่ากันอีกเหนึ่งเดอ้อพี่น้องเดอ้อตัวหันหน้ามาเบิ่งทั้งนี้รถมับมลีบาทนี่บุยยังลีบาทนี่เนาะโทุกเนี่พี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ย นี่ผิดพลาดประการใดเนาะครับขอโทษขอพ่ายน้ำหลายๆแต่ว่าทางบอตา้าพิ่นธุเป็นอย่งไดทางบอตาอา้าอ,า,อยอยออาอย่างเนาะยังมิซีเมินกินเสมออยู่พี่น้องเอลยยังไม่ได้มีการส่งเสียงส่งซิกอย่งไดเนาะยังบ่แล้วเรียกแล้วงานทั้งนั้นบนะ่เนาะพี่น้องเนาะแล้วนะโอเคพี่น้องเอลยพบเจอกับบ่าวเยดในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอมาเบิง่งเป็นกำลังแงใจให้บ่าวเยดแน่พี่น้องเลยพอมีรายได้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคลาเด้อพี่น้องเด้อขอบุญขอบคุณที่เขาเบึงมาสมเป็นกำลังย่งใจให้พี่น้องเลยฮาท้ายนี้ขอให้พี่น้องเราอยู่ดีมีแงกันบดิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเลยฮาลากรพี่น้องสบายดีเด้อสบายดี